โอ้โหโดนโคนไล่ม้าเซิร์งไปทีนึงฮะ ยังไงต่อครับใช้เบี้ยกินเม็ดหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหมพี่จิบ รูปเกมยังคงทรงๆกันอยู่แต่เท่าเบี้ยเท่ากันนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเกมเท่ากันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่าลืมนะว่าเบี้ยหน้าม้าของสีขาวไม่มีนะฮะอาจารย์นกกระจิบต่อให้1ตัวนะครับเบี้ยทางด้านขวามือฮะมีเสื้อขายไหมเหรอครับไม่แน่ใจนะครับของอาจารย์นกกระจิบไม่มีแต่ฆราวาสมีนะครับเดี๋ยวจะทำเสื้อรุ่นใหม่มานะใครสนใจก็ติดตามกันได้นะครับ <laughs> เผื่อมันจะมาถึง <laughs> อาจารย์จิบเดินโคนครับแล้วก็อาจารย์สมชายครับจัดไปครับด้วยเบี้ยของเขานะเหมือนเป็นการเชื้อเชิญให้โคนเข้าไปหรือเปล่าฮะ แต่โคนไม่เข้าไปครับจากฝ่ายขาวครับขอถอยมาดีกว่า คือตอนนี้จังหวะนี้คือเบี้ยของฝ่ายสีขาวนะครับ1ตัวมันกันเบี้ย2ตัวอยู่นะอาจารย์สมชายตบเรือฮะ นี่เป็นการไลฟ์สดในออนไลน์ครั้งแรกของอาจารย์นกกระจิบเลยมั้งเนี่ยแข่งกับอาจารย์นกกระจิบพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวรอดู ทางบ้านเขาก่อนว่าเขาเล่นกัน เมามันกันพอหรือยังฮะอากาศร้อนๆชาวก๊วยชากังลาวเหรอปิดบริการเรียบร้อย แหมจังหวะนี้มัน โอ้ตีเบี้ยริมเลย เหมือนว่าเบี้ยของอาจารย์สมชายจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เบี้ยในตำแหน่งของ กอไก่5แล้วก็ขอไข่6นะครับจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะปรับม้าวนลงมาครับแล้วก็พยายามที่จะจ่ายโคนขึ้นมาด้านบนตรงนี้ใครเข้ามาแล้วรบกวนคอมเมนต์ด้วยนะครับเช็คชื่อกันหน่อยครับ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดตั้งนานนะครับ เอายังไงต่อครับรูปนี้เดินเรืออย่างนั้นเหรอครับหมากไฟขาวพี่จิบของเรา เอาเป็นว่านะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะสนับสนุนช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับสามารถดูที่หมุดคอมเมนต์ได้นะครับเรามีการ support แบบตัวหนังสือใหญ่เวอร์ขึ้นจอนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ support มาด้วยนะครับตอนนี้ครับหมากฝ่ายขาวเนี่ยพยายามที่จะจู่โจมเบี้ยนะครับแต่อาจารย์สมชายครับรู้ทันครับทีมเบี้ยขึ้นมาไล่ม้าทันทีฮะ ขอบพระคุณคุณ แมมนะครับแมมหรือเปล่าครับ donate เข้ามา200นะขอบคุณมากครับม้าฝ่ายขาวนะครับไปเกาะกินเบี้ยเรียบร้อยฮะ ถ้าจะหิวมาจากไหนไม่รู้นะข้าวเที่ยงอาจจะไม่ได้กินนะ โคนสีดำถอยมาผูกครับสวัสดีครับคุณณัฐพงศ์นะครับสวัสดีครับอ๋อเบี้ยริมกินเข้าไปเลยเหรอฮะอย่างนี้ ใช้เบี้ยนอกกินครับอ๋อพยายามที่จะไหลโคนขึ้นโอ้โหนี่มันช่องทางการไหลโคนเลยนะเนี่ย โอ้โหม้าเกาะเบี้ยริมตัวนี้นี่ work มากเลยเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เบี้ยริมเนี่ยเบี้ยฉอชิง6เนี่ย หมากฝ่ายดำระเบิดเบี้ยทันทีครับเพราะเห็นแล้วครับว่าเบี้ยตำแหน่ง ขอไข่6มันไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับบุกมาหนักเหมือนกันนะฮะ สีขาวนี่จะรับไหวหรือเปล่าไม่รู้นะกว่าสีขาวจะไต่โคนขึ้นไปลุยนี่มันก็ใช้อีกเวลาอีกหลายตาเดินนะครับ โอ้โหซ้อนเรือมาแล้วฮะ ตอนนี้รูปเกมก็พอๆกันทรงๆกันนะครับเฮ้ยเรือขอไข่3หรอกอะไรนะฮะคุณผู้ชมผมไม่รู้เหมือนกันนะคืออะไร หมากดำต่อโคนเป็นที่เรียบร้อยครับเจอกินเข้าไปฮะใช้เบี้ยกินนะเบี้ยตำแหน่งนี้มันจะอุดๆอยู่หรือเปล่านะฮะ ไอเบี้ยตำแหน่งขอไข่4นะครับ จะเป็นยังไงต่อนะไม่รู้นะ หมากฝ่ายขาวเดินโคนทันทีครับ ตอนนี้เนี่ยอาจารย์สมชายพยายามที่จะ ใช้ม้าของเขาเนี่ยขึ้นมาในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ แต่ว่าครับ จะโดนโคน ไหลขึ้นไปหาม้าหรือเปล่า ไม่ทราบนะครับต้องขอลองดูกันอีกทีนะผมว่าแล้วเขาต้องแซกโคนเข้าไปแน่นอนนะ แซกโคนเข้าไปฮะเจอม้ากินตัดโอ้โห ม้ากินตัดดอกนี้เจ็บนะสีดำเจ็บเหมือนกันนะต้องถอยม้า อ๋อน้องลีออนบอกว่าม้าชอช้าง4น่ากลัวเหรอเป็นไปได้ครับม้าลู่นี้มันต้องวิ่งอยู่ต้องวิ่งอยู่บนชอช้าง4ตรงตำแหน่งนี้ ต้องวนม้าไปลู่นั้นแหละ แต่ว่าอาจารย์จิบเดินขุนไปแล้ว หนังสือหมดหรือยังครับยังไม่หมดครับสามารถสั่งเข้ามาได้ตอนนี้มีของครบถ้วนทั้งหนังสือสุดยอดเซียน2020ของอาจารย์อุเทพแล้วก็หนังสืออาจารย์จิบนะครับมีกันทุกเล่มฮะ หมากดำถอยเม็ดครับ ผมว่ารอดูอยู่นะว่าเขาจะวนม้าลู่ไหนเนี่ย โอ้โหเดินเบี้ยกินตัด ยกม้ากลับมากินเอ้ยสวยมากเลยเนี่ยขาวเดินสวยมากเลยเนี่ยแต่ผมว่าจังหวะกินตัดเบี้ยเมื่อกี้ ถ้าไม่กินก็ไม่ได้เนาะหมากดำเนี่ยจำเป็นต้องหมุนโคนลงมาตอนนี้รูปเกมเหมือนฝ่ายขาวจะเริ่มดูดีแล้วนะเพราะม้า ลู่นี้มันวิ่งค่อนข้างสวยเลยอะโปรแกรมเขาแจกกันอย่างไรถ้าซื้อหนังสือแล้วอ๋อเป็นการลงออนไลน์นะครับแบบใช้โปรแกรม TeamViewer ในการที่จะให้ผู้พัฒนาของตัว AI เนี่ย มาลงโปรแกรมให้ หายแย่จากโควิดเดี๋ยวโดเนทครับขอบพระคุณครับคุณโอม <chuckles> ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายคนต้องการกักตัวนะครับ จริงๆก็ไม่ได้กักตัวไปไหนอาจจะเหงาๆนะครับแต่ว่ามาดูหมากรุกกันได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีให้คุณดูอีก โอ้โหโดนโคนไล่ม้าเซิ้งไปทีนึงฮะ ยังไงต่อครับใช้เบี้ยกินเม็ดหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหมพี่จิบ ขอบพระคุณคุณนันทพัฒน์ด้วยนะครับที่ช่วยแชร์ stream นี้ในทาง Facebook นะครับขอบคุณมากครับ โอ้โหว่าแล้วฮะจัดไปครับ ใช้ม้ากิน2เบี้ย เอาอย่างนี้เลยเหรอฮะเล่นกันดื้อๆอย่างนี้เลยฮะ อาจารย์สมชายหมากฝ่ายดำนะครับน่าจะเหนื่อยแล้วจังหวะนี้ฮะ จุดนี้ครับมันยังเป็นจุดที่หมากมันยังพอๆกันเท่าๆกันอยู่นะครับ อาจารย์จิบใช้เรือมาผูกเบี้ยไว้ครับ เรือที่เอามาผูกเนี่ยก็ดูดีมีสไตล์นะ สบายๆนะคือเรือมันโดนเม็ดผูกโดนอะไรด้วยคือไม่ต้องกลัวโดนต่อโคนนะครับแต่พูดถึงโคนต่อก็ต่อโคนมาเลยฮะ จากอาจารย์สมชายครับถ้าเกิดใช้เบี้ยกินโคนในจังหวะนี้เนี่ยจะทำให้เบี้ยหมากฝ่ายขาวตรงนี้เนี่ยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ พี่ช้างบอกว่าเสมอนะฮะ แม่ ต้องกินเท่านั้นด้วยเหรอ ถ้าไม่กินก็อาจจะไม่ work ก็ได้นะถ้าเกิดไปหงายนี่เฮ้ยหงายนี่จะ work เหรอพี่จิบ เอาแล้วฮะ อาจารย์จิบ ตัดสินใจหงายครับ อาจารย์สมชายนะ เหวี่ยงม้ามาที่ในตำแหน่งกอไก่6นะครับเอาแล้ว อาจารย์จิบ จังหวะนี้ฮะเฮ้ย อาจารย์สมชาย อาจารย์สมชายเล่นอย่างนี้เลยครับโอ้โหเหวี่ยงม้ามาสวยเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยทำเป็นเล่นไป อาจารย์จิบฮะมีแววนะมีแววนะฮะเกมนี้ฮะ เฮ้ยเอาละม้าเตรียมจะลุกคงลุกคาดอาจจะต้องเอาใช้เรือไปกันหรือเปล่าต้องใช้เรือไปกันนะอย่างนี้ ไม่ใช่รายการแข่งนะครับเขาเล่นออนไลน์กันม่วนๆนะครับ งั้นแสดงว่าแต้มเมื่อกี้น่าจะต้องจำเป็นต้องกินโคนว่ะแสดงว่าอาจารย์จิบน่าจะกลัวเสมอนะคือกะว่าวัดไปเลยนะว่า จะสู้ได้หรือไม่เพราะเมื่อกี้นี่อาจารย์จิบโทรมาบอกว่าเฮ้ยก็อยากจะวัดไปเลยนะครับไม่ค่อยอยากเอาเสมอเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้นี่คือได้ข้อมูลมาอยู่แล้วนะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยคือ ขาวดูลำบากเหมือนกันนะ อาจารย์จิบคิดหนักเลยอ่ะคืออาจารย์จิบตอนนี้เห็นไหมเวลาเหลืออยู่14นาทีอาจารย์สมชายใช้เวลาของอาจารย์จิบคิดฟรีๆเลย โอ้ยอาจารย์สมชายฮะพุทธังบังตาหรือเปล่าธัมมังบังตาสังฆังบังตาป่ะเนี่ยโอ้โหเดินขุนขึ้นนะ ชิวๆแม่ใช้เรือจับตรงนี้สวยด้วยนะใช้เรือมากดตรงนี้สวยด้วยนะโอ้โหมันเรือสีขาวเห็นไหมมันออกไปลุยยากเพราะมันบังตาม้าอยู่ เจอม้าบังตาอยู่โอ้โหแม่งเอ้ยสุดยอดครับเกมนี้ อาจารย์นกกระจิบคือถ้ายกม้าขึ้นไปในตำแหน่งจอจาน3นี่ได้ไหมวะเนี่ยมันก็จำเป็นนะเพราะว่าเป็นการยกม้ามาป้องกันเรือนะครับแล้วก็มาแบบเอาให้เรือออกมาด้วยอะผมไม่รู้ผมไม่มองไม่เห็นแต้มอื่นแล้ว โอ้เจอม้าไล่ไปทีนึงครับต้องถอยอะหงายเลยไหมครับอาจารย์สมชายหรือว่า ไว้ก่อนโอ้โหหงายทันทีฮะลำบากเหมือนกันนะเนี่ย หมากดำมันมีโคนอะตอนเนี้ยฮะคือถ้าเกิดมันมีคิวมันมีซีนเนี่ยผมก็อยากจะเล่นเหมือนกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวสัญญานะครับถ้ามันมีซีนเดี๋ยวลองเล่นดู เล่นให้ดูกันเลยฮะ โอ้ยกม้ากลับครับรวดเร็วเหลือเกินไอ้ช็อตยกม้ากลับเมื่อกี้เนี่ยสีดำอาจารย์สมชายเอาลากเรือลงมาดัดหลังได้หรือเปล่าเมื่อกี้น่าสนใจนะ ลากเรือลงมาดัดหลังเนี่ย ดูเฉยๆอาจจะไม่มันนะเช็คชื่อหน่อย ลุกจัดเข้าไปครับขยับขุนโต้ลงฮะ มีแต่หลายคนนะบอกว่า สีดำดูดีกว่านะ <chuckles> พรุ่งนี้ประมาณกี่โมงยังไม่รู้ครับยังไม่รู้เลยยังไม่รู้ ต้องต่อเรือออกสักลำหนึ่งเรือดำแรงมากเออจริงอันนี้ผมไม่เถียงครับเรือดำพูดแรง เรือดำมันแรงเกินไปอ่ะโอ้โหพูดถึงการต่อเรืออยู่ๆฮะอาจารย์สมชายก็เดินเรือออกมาต่อให้ซะงั้นอย่างนั้นนะครับ เดินเรือมาต่อ ซีนนี้อ๋อมีแผน ก็คือว่ากะว่าจะกินแล้วก็ให้อาจารย์นกกระจิบเอาเรือกินเบี้ยหงายแล้วก็โดนลูกกินเรือเงี้ยเหรอเฮ้ยผมว่าอาจารย์จิบแกไม่เดินอย่างนั้นหรอกมั้ง <chuckles> อาจารย์สมชาย อาจารย์สมชายครับ กินครับ ใช้เรือกินครับ ถ้าอาจารย์นกกระจิบหยิบเรือกินเบี้ยหงายนี่ฮาเลยนะคุณผู้ชมปิดไลฟ์เลยนะไม่ไลฟ์แล้ว <laughs> ไม่เอาแล้วพี่จิบไม่เดินนะ <laughs> อาจารย์นกกระจิบสีไหนนะอาจารย์นกกระจิบสีขาวครับกำลังแย่อยู่ ทางบ้านนี่ปั่นเหมือนกันนะ <laughs> บางทีก็แอบคิดว่าคุณเป็นเครื่องซักผ้าหรือเปล่าปั่นกันแรงแล้วกัน <laughs> เอ้าเสมอ
พี่ไม่ใช่คนติ่มนะ
ส่งฝ่ายตรงข้ามไปคุยกับรากมะม่วงด้วยหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนเผยแต้มลับเคล็ดวิชาสายม้าโยงขวาจากประสบการณ์กว่า 20 ปีของสุดยอดเซียนนกกระจิบมีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อนถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถยิง QR Code ที่เห็นอยู่ตรงหน้าหรือแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้นะครับ